ตกเย็นไม่รู้จะหาอะไรกินแวะมาร้านนี้ได้นะ ร้านอาหารตามสั่งรสเด็ด
ผัดฉ่ากึ๋นกับเนื้อสับด้วยความอยากกินเนื้อเนาะแล้วเนื้อไม่พอก็เลยสั่งกึ๋นมาด้วยหอมนะผัดแห้งๆเลยอะผัดฉ่ากึ๋น กระชายพริกไทยมาครบ ดีอันนี้ดีนี่เมนูของเราเองหมูป่าผัดหน่อไม้ดอง อร่อยแต่รสชาติจะเจาหวานนิดๆเราใส่น้ำปลาตัดเราอะยังเขียนไม่จบกินไปหลายคำแล้วคนไม่กินผักแต่สั่งผัดฉ่าก็ผักโคตรเยอะในผัดฉ่าอันนี้อร่อย เผ็ดจัดจ้านเลยเผ็ดลงคอหน่อไม้ดองดีมากอร่อยลองเนี่ยคุณควรกินผักหน่อไม้ดองนะ เพราะผักน้อยมาก <laughs> อร่อยอ่ะ เผ็ดจัดใจอ่ะ
หมูป่าโอเคนะ
หมูป่าโอเคกรึบๆหมูป่าร้านนี้จะไม่นุ่มมากแต่ไม่ได้เหนียวแต่กรึบหนังกรอบกรึบๆเลยไว้ไปอ่านรีวิวก่อนมาบอกว่าหน่อไม้ดองอร่อย
แต่หน่อไม้ดีอยู่นะ
แล้ว ดีเนาะสะอาดอ่ะกลิ่นดีสะอาดไม่เปรี้ยวมากอีกอย่างหนึ่งอ่ะมีคนเขียนคอมเมนต์ว่าอร่อยจนอยากบวชให้แม่งคำเนี้ยเลยมาเลย <laughs> อยากรู้ว่าอร่อยจนอยากบวชให้เขาบอกอร่อยไม่มีใครเหมือนอ่ะ เขาพูดคำเนี้ย ด้วยว่าน้ำซุปอ่ะเขาหอมหวานใช่ไหมเลยคิดว่าราดหน้าเขาต้องอร่อย ราดหน้าดีผักเขียวๆกรอบๆน้ำซุปดีมาก ใครชอบกินราดหน้ามาได้เลยไม่ผิดหวังนี่ไม่ปรุงเพิ่มเลยนะขนาดเราไม่ค่อยกินกับราดหน้าอย่างว่าอร่อยราดหน้ากุ้งหมู60ผัดชาหมูกรอบหมูป่าทะเล60ครัวแลงมาเซอยู่ตรงหน้า DIY ศุภผลจานละ60หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่หรอก
พี่ไก่ร้านชื่อร้านแปลว่าอะไร
แรงก็คือตอนเย็นภาษาลาวอ่ะแรงมาเซ่เซก็คือกินเหล้าและเซ
อ๋อแรงมากินเหล้าเซมาเลยใช่ไหม ชามละ60 บาทจานละ60เพราะเราสั่งทะเลหมูป่าแล้วก็เนื้อถ้าเป็นหมูธรรมดาเริ่มต้น50ไข่ดาวเพิ่ม10 บาทครัวแลงมาเซข้าวเยอะมากเอาจริงจริงๆเราเนี่ยเกลี้ยง เหลือแต่ข้าวทุกคนเหลือข้าวไปครัวแลงมาเซครัวแลงมาเซท่องไว้ท่องไว้ อยู่หน้า DIY ศุภผลตรงข้ามกับ DIY เลยติดถนน อิ่มไป DIY
ใครเคยมากินร้านนี้คอมเมนต์กันมาหน่อยว่าอร่อยเหมือนกันไหม